สบายดีครับวัอนี้สิพามันยิงเบิ่งกลุ่มปืนแก็บนี่เนาะนี่นี่เป็นปืนแก็บรอประดิษฐ์เนาะมันนี่กับโมพ่อน่ะเขาตายค่นข้างแรกเนาะนี่สิพามันยิงให้เบิ่งเนาะวันนี้นี่กับป็่ปืนแก็บที่คอยเคยรีวิวไว้แล้วเนาะถ้าบบท่านได้เห็นเนาะกลับไปย้อนเมื่งได้เนาะในคลิปเคยเคยเอาลงเนาะเนี่ยเมื่อเนี้สิมาลองยิงเบริ่งกลุ่มตัวนี้ให้เบิ่งเนาะ ยิงกระดาษนี่ว่าฉีถือจังเม็ดเนาะนี่ระยะกกับประมาณซาเม็ดเนาะนี่กกไม้กกนี้เนาะสีดเอาไปปาไว้สิยิงให้มูเพื่อนเบิง่งเนาะนี่ยิ่งก็สิเป็นพืทธแก็บเนาะนี่พืทธแก็บอยู่ลาวเขาอันนี้เนาะเขาบุรีเฮทแบบว่าเอาเอันนี้ไว้บอนี้เนาะแบบว่าคือพืทธแก็บไทยไน,นะเขา นิยมเอาใส่อันนี้ไว้นะเอาหยัดของเราไว้เนี่ยเวลาชิยิ่งก็เอาออกเนาะแล้เวเขาขึ้นล่ำเลยกันยิ่งเลยแต่ว่ามันก็มีขวดดีขวเสียเนาะเขาใส่นีน่เนาะขคดดีคือเมงไม้มันสิบบกเข่าไปอันนี้เนาะไปเห็ดหังใส่ทางในอย่างนีน้เนาะนี่เมงไม้มันจะบกเข่าไปเห็ดหั่งทางในนี่ ้า้าเอาเอาไว้อย่างนี้เนาะมันชิมีแมงม้ม่เนาะเขาเป็ดห่างใส่มัไปก่อดินใส่ทางในเนี่ยเวลาเขา,เายิางย่งยันมันอันตรายเนาะนี่ตัวนี้ที่เป็นศูนยนะ์เนาะนี่เวลายิ่งเขาก็ถอดนนองเนาะแต่ว่านี่ก็พเอเสียมันก็คือมันช้าเนาะเพื่อที่ถอดออกแล้วเนาะบางที่เห็นชัดมันก็ไปไดแล้วนี่ก็ มาออกนอนหายนอนนาเนาะก็มาไหวเผาหายเผาสวนเนาะนี่ถ้ามีโอกาสฉีพายมูเพื่อนไปล่าเนาะไปล่ากับเตยลงเบิ่งว่าชีได้บ่นี่ให้ฉีมันยิ่งเข้าแล้วมันเอาไปเอาไปแบบบริเว้นการใช้เวลาเนาะให้ฉีพายมูเพื่อนไปเอาเป่าไปไหวเลยเนาะนี่ให้เอาเป่าไปไหวเนาะให้เอาเป่าไปไหวเนี่นี่สำหรับเป่าอันนี้บอกไม่ฉียิ่งถือบ่ ตัวนี้ยัดไว้เลยเด้อพี่น้องเลยหยัดไวยย้วแล้วยัดลูกปืนไว้หาเม็ดเนาะกับบินปืนทีคอยเคยไปต่ำเนาะนี่รายละเอียดก็ประมาณน,นี้แหละปืนเก่าเนาะสภาพมันก็เก่าๆเนี่ยนี่ไปไปตั้งเป้ากันเลยนี่คุกไมไหมจริงๆกับป็นคุกนี่เนาะ เคยเคยลองยิงมึงแล้วเนาะแต่ก็บ,บ่ได้ถ่ายลิปหมู่เพื่อนเบิง่งนี่บอลยิงเกา่าเนาะเดี๋ยวให้จิตตังเปล่าไปาเนี่นี่ตัวน,นี้เขาก็ตั้งเปล่าแล้วเนาะเขาสิบเก้าบงเนาะว,ว่าจะโยกมีจักเก่าน่ะชอบนะครัสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเสาร์กระ้ฝ้าถ่ายคลิปเนาะอย่ประมาณเสาร์เสารสองสารสามอยกเนาะสำหรับเป่าตัวนี้กระสีเฝ้าถ่ายคลิปเนาะพี่น้องฝนกระสีตกเพราะฝผ่าห้องเนาะเฝ้าถ่ายไว้ได้ไว้ๆเนาะนี่ ฮัตจิมันลองยิงกันเลยเอาหยาดไว้แล้วเนาะเราแกะก็ใส่แล้วเพื่อเป็นการบุกเป็นเสียเวลานี่เดี๋ยวฮาตจิตั้งกล้องปลาไว้เนาะนี่ตัวน,นี้จะเป็นยิงตัวนี้มันมยิงให้เมมพื่อนบึงเนาะว่าสือเป็นยังไงสำหรับปืนแก็บเนาะเล่าประดิษฐ์ในระยะประมาณเศ้าหาแม่เนาะหรือว่าเศ้าแม่นนี่แหละ ว่าชิเป็นอย่างไรกลุ่มมันหยัดแล้วเนาะนี่สำหรับนี่สำหรับการขืนลำเนาะก็ดึงมาเลยเนาะนี่นี่ดูว่ามันมแข็งเขาก็โกโดดไกลสวยน้อยหนึ่ง นี่ตอนนี้พร้อมยิงเนาะเดี๋ยวเขาจะมานแย่ลุู้มันก่อนเนาะนี่นี่ก่อนยิงเขาต้องแย่เนาะมันจังสีบอกแบบแตกแปก๊กโป่งเนาะมันจังโป่งมาเดียวเนาะนี่แล้วเลยเนาะเขาจะไปถ่ายแหละผลก็าจะตกพอผลนะนอนเลนาะนี่เราแกะเสร็จแล้วเนาะนี่ เดี๋ไปยิงกันเลยอาจิกาดัวยิงเลยะ ตอนนี้ฮะตั้ยิงไปแล้วเนาะเสียงมันคือแนวนี้เนาะปแป้งเนาะมันบโบยโป่งเนาะเห็นบอกปืนเทาหยัดไวไลาหมือเนาะเำาบดได้ยิงเนี่ยกะจีประมาณน,นี้เนาะเดี๋ยวขจีภาพมุมเพื่อนไปเบิ่งกลุ่มเลยเนะาะโบนโบหัวถือหรือเปล่าเนาะ กะชิฮุพาหมูเพื่อนไปเบิ่งกลุ่มเนาะตัวนี้โบตัดต่อเนาะเผื่อให็นโมเพื่อนโหว่ะมันแหมนอีลีเนาะหรือว่ามันถือหรือบบถือ,อยังได้ก็ไปเบิ่งน้ำกันถืออยู่บ่วะห่วย กอบุมีจักเม็ดว่ะกอบุตเฮ็ดบ่นถือพี่น้องไปยังไงนี่บุติมีบ่นถือเลยวะโอ้พี่พี่น้องลูกมันคือตกวะ่ะ นี่เห็นลูกหนึ่งนี่บลูกมันถึอนี่บโได้บดบได้แล้วนี่นี่ลูกหนึ่งนี่พี่น้องนี่เห็นบลเป็นฮูนี่นี่ลูกหนึ่งสองใส่วะไปเอากลับเบิ่งปืนเนาะบลถือก็คลิปหนาพี่มาแก้มือใหม่เนาะพี่น้อง โบ่หโหปืนทามันคาดของเนี่ยเลเนาะโอ้เสียสื่อเลยเนาะยิงบ่ถือเสียสื่อเลยยิงนูยิงกระแต่บลึกแล้วนะระยะแบบนี้ยิงเป้าบ้ถือวะกะประมาณนี้เนาะปืนแก็บเล่าเนาะแปลว่าเคยกับไม่ได้เล่ง ขักมันด้นะเห็นอันนี้เล่งเป้าเลยกันยิงเลยกับประมาณนี้เนาะโอ้ยผิดวังเนาะยิงบุหือคลิปนาที่มากแก้มือใหม่เนาะกับจบสำนี่แหละ